เอ๊ะ ทำไมเขาปฏิบัติกับฉันอย่างเฉยเมยแต่กลับพิเศษกับเซี่ยหรันมาก เฮ้ย แขกใจทั้งสามไปชวนเสี่ยหรันด้วยกันเจ้าหนูคงสงสัยเยอะแยะสินะเพื่อเสียได้ดังทีมงานได้อย่างอายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้มีข่าวเสียเยอะมากตอนนี้เปลี่ยนลุคสำเร็จเธอต้องหาเสียได้แล้วแน่ๆเสี่ยหรันถูกใส่ร้ายค่ะ เสี่ยหรันเขาหน้าไม่อายวะฉันอยากอายแทนเขาจังเลยปล่อยสาวๆคนนั้นให้ฉันจัดการเอง <laughs> ขออนุญาตให้ฉันจินตนาการสักนาทีเดียวฉันคือเสี่ยหรันนะ กลุ่มของฉันมีเพียงฉันคนเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้ครับ งั้นฉันจะรวมกลุ่มกับใครก็ได้ค่ะ อันที่จริงเมื่อกี้ผมยังคุยไม่จบครับการรวมกลุ่มจะถูกตัดสินด้วยการจับฉลาก ทำไมไม่พูดได้เร็วกว่านี้นะคะ เริ่มกันเลยครับ สีเดียวกันคือกลุ่มเดียวกันและคนที่ได้ลูกบอลใหญ่จะเป็นหัวหน้ากลุ่ม เราสองคนเป็นกลุ่มเดียวกัน คุณเป็นหัวหน้ากลุ่มเหรอแต่จะฟังให้ดีนะอย่าทำให้ตัวเองเป็นตัวถ่วงแข้งถ่วงขาฉันล่ะ หน้าตาหญิงของคุณดูเหมือนเสือน้อยเลยนะ เหมือนตรงไหนล่ะเมีย กาชามันจุ ไอ้เหมิงเหมิงทำไมคุณไม่เปลี่ยนชุดล่ะ ไม่เอาว่ะฉันไม่อยากใส่เสื้อผ้าแปลกๆแบบนั้น ยิ่งมีคนชอบคุณมากเท่าไหร่ความรักที่มีต่อคุณยิ่งลึกมากเท่านั้นคะแนนก็จะยิ่งสูงขึ้นทีมขาวการให้คะแนนขึ้นอยู่กับกลุ่ม การแข่งขันเริ่มต้นในขณะนี้ ทีมสีดำ ไม่ได้คาดหวังว่างานแรกจะเป็นประโยชน์กับฉันมากนะ เจ้าระบบ ฉันจำได้ว่ามีไอเทมชื่อว่าเทพีฮัลโลในห้างใช่ไหม เทพีฮัลโลยอมจำนนต่อเสน่ห์ของเทพธิดาเธอเวลาดำเนินการคือ30นาทีขอบเขตที่มีผลในการใช้งาน50เมตร ท่านโฮสคุณต้องการแลกอุปกรณ์นี้หรือเปล่ามันเป็นเพียงอุปกรณ์ใช้งานได้ครั้งเดียวนะ แลกเลย ฉันจะเหยียบเสี้ยรันอย่างแน่นหนาตั้งแต่ต้น เทพีฮัลโลเปิดแล้ว สวยมาก ว้าว เธอเป็นอวตารหนของเทพธิดาหรือเปล่านะ พระลักษมี ขอให้พระลักษมีอวยพร ขอให้พระลักษมีอวยพร พระลักษมีเป็นเทวีแห่งความมั่งคั่งโชคลาภและความรุ่งเรือง ผลของ JPR นั้นดีอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะ พวกเขาถือว่าฉันเป็นเทพธิดาจริงๆแล้ว เทพธิดาโจสวยมากๆนี่เป็นพิธีบวงสรวงหรือเปล่านะเธอได้เดียงสาเกินไปหรือเปล่าพวกเขาเป็นแค่ตัวประกอบทั้งนั้นลืมตาด้วยดีๆสิตัวประกอบอะไรเห็นได้ชัดว่าคนในท้องถิ่นเนปาลนะ พวกเขานับถือเทพธิดาโจเป็นเทพธิดาแท้จริงแล้วเทพธิดาโจดังไปที่ต่างประเทศแล้วผู้หญิงอย่างฉันขอเปิดตัวที่นี่นะคะในชีวิตที่แล้วเธอเคยร้องขอทางช้างเผือกเอาไว้แน่นอนถึงได้สวยขนาดเนี้ยเทพธิดาโจเป็นเทพธิดาตัวจริงไม่ยอมรับการโต้แย้งค่ะ แม้ว่าฉันไม่อยากยอมรับมันนะแต่ดอกบัวขาวนั้นยังมีวิธีอยู่บ้างนะ เฮ้คุณไม่รีบเหรอเราจะแพ้แล้วนะ เจนเย็นเรามาเที่ยวกันไม่ใช่เหรอ มีคนเล่นละครกำลังสนุกอยู่เรามารับชมหน่อยก็ได้สินะ เอ๊ะสวยจัง จมลงอยู่อย่างเป็นสุข เสน่ห์ของฉันน่ะเอาชนะทุกคน เฟอร์โลจะไม่มีข้อยกเว้นโดยธรรมชาติ พอเห็นคนมีเสน่ห์อย่างฉันความโปรดปรานของเขาต้องเพิ่มขึ้นแน่แน่ เฟอร์โลอยู่ไหนเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยแล้วเขาอยู่ไหนล่ะเนี่ย ฮะ เขาไปได้ยังไงเนี่ย ปีบปีบปีบฟิว ฟิว โอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณทูตสวรรค์ ไม่แค่ <laughs> ความยากจนจำกัดจินตนาการของฉัน พ่วงกับอูนี่ไม่ฟาวหรอครับ ปฏิบัติการด้วยความแข็งแกร่งถ้าคุณเก่งจริงคุณก็ทำได้ครับ ไม่ใช่เพียงแค่มาโดยไม่บอกล่วงหน้านะยังเป็นสปอนเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดของรายการด้วยเราไปว่าโมโหเจ้านายคนรวยไม่ได้นะ ฮะ หายไปหมดแล้ว เจ้าระบบนี่มันยังไงกันแน่เนี่ย หมดเวลา30 นาทีแล้ว JPR ลงหมดผลแล้ว <laughs> ฉันหัวเราะจะปวดท้องไม่หมดแล้วเนี่ย คุณพูดถูกจะเป็นการแสดงที่ดีจริงๆ <laughs> เอ๊ะ รอฉันด้วยสิ คุณมาที่นี่เพื่อทำอะไรกันแน่ลืมไปแล้วเหรอเรายังมีงานต้องทำด้วยกันนะ ว้าว สิ่งที่สำคัญที่สุดในการไปเที่ยวนะ คือความรู้สึก ที่คิดว่าสิ่งที่เซี่ยหลานพูดนั้นสมเหตุสมผลสมเหตุสมผลอะไรเล่าสิ่งที่เราอยากเห็นไม่ใช่ความรู้สึกแต่เป็นการแข่งขันเข้าใจไหมเซี่ยหลานเนี่ยยอมแพ้แล้วเหรอยังไงก็สู้ทีมขาวกับทีมดำไม่ได้อยู่แล้วน่าสงสารที่ไอ้เหม่งเหม่งอยู่ทีมเดียวกับเธอนะถูกเธอถ่วงแข้งถ่วงขาเข้าแล้วน่าสงสารเมืองของเราจังฉันไม่อยากเห็นเซี่ยหลานศิลปินต๊อกต่อยคนนี้เซี่ยหลานใส่หัวไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อย่างนั้นจะใช้คะแนนเชิงลบกับทีมงานนะยะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ ปีปีปีฟิว ฮะ ฟุบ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  ฟิว ฟุบ เฮ้คุณต้องการที่จะขู่เขาให้เขาชอบคุณอย่างนั้นเหรอ มันไม่หรอกมั้ง ฟุบ เฮ้พวกนี้ทำอะไรกัน เอ๊ะ ฟุบ ฮะ บาตายแล้ว <laughs> ทำลายแผนของฉันเหรอ ไปตายซะ <laughs> ฟุบ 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 ตึก แกรก ผู้กำกับคะติดต่อตำรวจท้องที่เถอะค่ะ ต้องขอบคุณคุณที่ปราบนักเรียนคนนี้ด้วยนะคะก็พร้อมที่จะโจมตีการฆ่าตัวตายท่ามกลางฝูงชนนะคะ <laughs> ค่ะ จะช่วยชีวิตเราไว้นี่สิถึงจะเป็นเทพธิดาแท้จริงนะ เทพธิดามาเพื่อช่วยเราโดยเฉพาะ ขอบคุณเทพธิดาขอบคุณเทพธิดา เอ๊ะ ได้ถ่ายไว้ทั้งหมดหรือเปล่า ฉันมีลางสังหรณ์ว่ารายการของเราจะดังแน่ๆ คุณรู้ได้ไงเหรอเนี่ย รู้อะไรเหรอ นักเรียนคนนั้นไงเขาต้องการที่จะทำลายนะ พอดีบังเอิญนะฉันแค่อยากทดลองดูก็เท่านั้น เชื่อผีอะไรของเธอเนี่ย จริงสิ มีเล่มนี้มาจากไหนล่ะ เอ๊ะ ไม่เอาเอ้ย ไม่ขยับแม้แต่น้อย ฟุบ ฟิวอะเดี๋ยวนึกออกตั้งตาย ซื้อมาจากร้านเมื่อกี้นะ เอ๊ะ เออ เทพธิดาของผมขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตผมไว้ ผมได้โอกาสผมตอบแทนความกรุณาของคุณนะครับ เจ๊เจ๊ฮะว้าว ยังมัวทำอะไรตามไปสิ เฮ้ยฟุบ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  ไม่จะเชื่อเลยนี่คือโรงแรมสวรรค์ เครือโรงแรมสไตล์คฤหาสน์ที่โด่งดังที่สุดในโลก สไตล์ของโรงแรมนี้จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ ห้องพักขายดีมากต้องจองล่วงหน้าหลายปี หากไม่ได้จองล่วงหน้าจะไม่รับแขกไม่ว่าจะจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ตาม แต่คุณกลับจองได้เร็วจริงๆสุดยอดเลยครับ ลายบ้านในฝันเช่นนี้คู่ควรกับตัวตนของฉัน ขอโทษครับ ห้องของคุณอยู่ตรงนั้นครับเอ๊ะ แล้วทำไมเธอถึงพักอยู่ที่นี่ได้ล่ะ นั่นคือการจัดเตรียมของฝ่าบาทครับ น่ารังเกียจทำไมโฟโลถึงได้พิเศษกับเธอขนาดนี้ ไม่เพียงแค่ยั่วคุณหัวเจ็ดแม้แต่โฟโลก็ถูกยั่วยวนไปแล้วเหรอหนึ่งตัวดี ท่านโอ๊ตคุณเก่งที่สุดในการยั่วยวนคนไม่ใช่เหรอ คุณโดนเธอตบหน้าในด้านที่ถนัดที่สุดของคุณเลยนะ เฮ้ยย้ำได้ไหม ฟุบ ฮะ เธอกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยกำลังแซงอยู่มั้งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีแม้แต่ซีนเดียวที่เธอรีบร้อนอยากกลายเป็นความสนใจนะ ศิลปินหญิงต๊อกต่อยเล่นอันธพาลกลางถนนเพื่ออะไรกันแน่มันเป็นการบิดเบือนธรรมชาติของมนุษย์การสูญเสียศีลธรรม โอ้พระเจ้าฉันเห็นไม่ผิดใช่ไหมนั่นมันไดนาไมต์เหรอ ถ้าจะพูดอย่างนั้นคือเซี่ยหรันห้ามการระเบิดครั้งใหญ่ช่วยชีวิตทุกคนไว้เหรอ พวกเขาคุกเข่าขอบคุณเซี่ยหรันเธอชนะรอบนี้แล้วแต่ที่สุดเซี่ยหรันได้ช่วยชีวิตผู้คนมากมายถ้าเป็นฉันนะจะคุกเข่าขอบคุณเธอด้วยเซี่ยเหอปีของสุยจวินชามาแล้ว พอดูแล้วเป็นการสร้างกระแสเซี่ยหรันกำกับเองนั่นเองทำไมเธอไม่ไปสวรรค์ล่ะ คนเหล่านี้เป็นตัวประกอบฉากที่หรันมีเบื้องหลังจริงๆประเด็นคือทีมงานยินดีร่วมกับการโฆษณาน่าโกรธจริงๆสงสารเทพธิดาโจมากที่แท้คือเซี่ยหรันต้องการจะเหยียบย่ำเทพธิดาโจเพื่อเลื่อนขั้นเซี่ยหรันใส่หัวไปซะเราไม่ใช่คนโง่นะเซี่ยหรันใส่หัวไปซะ พ่วงกับอูครับรายการของเราตอนนี้ทวินเอนตี้อยู่อันดับที่1แล้ว บอกว่าเราเพื่อสร้างกระแสทำให้เซี่ยหรันจนทำเกินขอบเขตต้องการให้เราให้คำชี้แจงอยู่นี้ไหมครับ รีบร้อนอะไรนี่คือพาดหัวข่าวที่ได้มาฟรีๆนี่ ยังไงก็ตามเซี่ยหรันช่วยชีวิตผู้คนเป็นความจริงเพราะให้มันเป็นไปแบบนั้นสักระยะหนึ่งผลการตอบรับอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ พ่วงกับอูพูดถูกครับใช่แล้วครับ เรียนคีย์บอร์ดเหล่านี้ตาบอดใจก็บอดหรือเปล่านะ ไม่ฉันจะปล่อยให้เซี่ยหรันถูกดูถูกแบบนี้ไม่ได้ ตึกตึกตึก ไอ้เหมิงเหมิงยังไงก็ตามเซี่ยหรันช่วยชีวิตผู้คนความจริงแล้วฉันก็ไม่ใช่คนที่ชอบโกหกหรอก ในที่สุดเหมิงเหมิงของเราโพสต์หวยปัวใหม่แล้ว แม้แต่น้ำเสียงของการปกป้องก็ยังอยากยิงขนาดนี้